สวัสดีจ้า ตอนนี้เขาก็มาพบพ้อกับช่องน้องแก้ม ปนัดดาลำเพลิน Official ตอนนี้เขาก็มาถึง โดมแล้ว ฝนตกมาสู้ทางมื้อนี่ มาช่วงขอนแก่นน้ำท่วมถนน อ่า บ้านใหญ่ เงียบกริบ เหยียบแผ่นนั่นละเหยียบแผ่นเหล็กเขา มาแล้วมาแล้ว โอ้ยฝนตก สวัสดีค่ะ โอ้ยตกสุดทาง โอ้ยยังจังขอนแก่นนี่น้ำท่วมถนนเลย พอน้องแก้มก็ได้แนวมาฝาก เทิงบักสาลีเทิงหน่อไม้ บักนาวอีก เอาไว้เด็กน้อยตำซุ่ม
เออเพิ่งจะไปไปทานได้หน่อยนี่แหละ
อืม พอ นาว คุณหิวไปให้ลูกพอ ตอนนี้วงหนึ่งบ่อยู่เงียบกิ๊บเลย พวกเธอนอนพักอยู่ในโดมนี่ติ ข้างนอก บ่มีไผ่เลยติเนี่ยวงหนึงเนี่ย
บอค่ะ
เอ้า
ก็เหลือผู้ใดเลย
ที่อยากได้ก็เอาไปนอจากนอสองนอติ
บออยู่หน้าไม่อยู่
โอ้ <laughs> ฝน คุณน่ะนักดนตรีนัดซ้อมกัน เอารถไปเฮ็ดให้น้องแก้ม เบรกบ่อยู่ ต้องได้เปลี่ยนเบรกไหม เบรกหลัง ก็ต้องเฮ็ดไว้แหละเนาะป้องกันลูกเนาะแล้วก็ผู้ผู้ซ่อนน้ำ จะได้ปลอดภัยกันทั้ง สามสี่พนอนาง พ่อกำลังปวดเสียก เวทีวงสองก็คืออยู่ ปทุมธานี ยังพอกลับมา ฮะ เอาไปอันพุ่นเด้ปทุมธานีเด้ไปแสดงหนังเด้ โอ้ฝนตกแห้งหลายป่ะ ตอนนี้ยังไม่หยุดอยู่ กดเสียกที่ได้ยกลก
มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ตอนนี้หนูเดินทางฮอดโดมแล้วเด้อค่ะ ฝนตกเช่นเดิม อันนี้พ่อแม่เอารถลง ป๊าดโลกหลายค่ะ ว้า น่าดีจ้ะ เสียนแล้วล่ะแม่เสียนแล้ว เสียนแล้ว ได้เดี๋ยว ไปห้องก่อนมา เดี๋ยวหนูไปดูห้องนะคะ ว่าน่าสิสกปรกหลายเพราะว่า น้องไม่เอาของออกแล้วที่นี่ มันหลายอย่างนะคะพ่อน่ะ ทั้งของทั้งอย่างหลายๆอย่าง เอาเดี๋ยวรถมาจอดข้างหน้าไว้ ฮะ ใครเอารถมาจอดไว้ตรงนี้เนี่ย ขออนุญาตเข้าไปดูห้องก่อนนะคะ วิกผม วิกผม
มีใครอ่ะ
ว่ามันวิกผมไอ้ที่อยู่เทิงหัววันใหม่อะบ่
คนโตบักแห้ง เปล่าออกขึ้นบ้านเลย จนว่าหารออกมาสุวลีอยู่ข้างในสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ บรรลุรถพี่แบมนะ
เอา
เราขอพร้อม
พ่อเขาเอาอ่อนออก เอาหน้ามา
เราเราขอพร้อม
เอาหน้ากล้องมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องเติมเหยียบออกมาเช็ดออกของนอกเลย
อืมครับไม่ใช่แอน
ฮะ
ครับนะครับ
ว่านี่แม่รถแดมอ่ะตามจริงรถแดมกับดี ต้องถอยออกไปเลย มันคิดกับผมนั่นแล้ว
เตรียมจอดนี่เดียว
เออรถแดมจอดเก่ากันไหม เออเออโอเคไป ยกดากเอาอีก เก็บ แล้วก็เอาหน้าเขานี้
อืม น้ำเข้าห้องตัวนี้
ถูกทางล้วน
เอาหน้าเอาหน้าเขานี้
นะคะพ่อแม่ สิพากันเก็บห้องแล้วเดี๋ยวรอหมิวมา พอดีเห็นเบิ่งห้องบ่แหละ แล้วก็โอเคก็ตอนนั้นอยู่ โอ้ย
ไปทำความสะอาดเลยเนี่ย
ค่ะ เอาไปเอาของมาก่อน ฝนน่ะยี่ตกแห้งหลายเนี่ยพ่อแม่ มื้อนี้มีแดนเซอร์แดนเซอร์นัดซ้อมตอน ตอนสี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะหนูจะขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่เด้อที่เข้ามารับชมเด้อจ้า สวัสดีค่ะ